สวัสดีครับ สายสี่ไฮโลไฮเทค วันนี้ผมจะมารีวิว แทงไฮโลยังไงให้ได้ตังค์ ขออนุญาตโดยที่เปิดแล้วนะครับ
อ่าเจ้ามือเขย่านะฮะ
อ่าขอเทียนหน่อยนะครับ อ่าดูดูดูเจ้ามือดูดีๆนะ อ้าว เต็งหกโต๊ะหกสูงอ้าวใครเต็งเหี่ยวปาปากอ้าวเปิดนี้ผมจะเหมามาโต๊ะสี่ห้าสองเต็งห้านะครับ
โอเคอ้าวเปิดนะฮะ เจ้ามือว่าไง
โอ้โห ถูกเต็มๆเลยเว้ย
นะฮะอ่า
สำหรับใครอยากรู้วิธีการเล่นนะครับ ตัวนี้
อ่า
มีชื่อว่าเข็มเสียบไมโลครับ
อ่า
ตัวใหม่ล่าสุด
นะครับ
นี่ตัวเล็กๆ
นะครับผม
ใช้จอยโฟนสี่นะครับ
นะครับวิธีการเล่นคือนะฮะเดี๋ยวลองเสียบให้ดูนะครับช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเวลาเสียบเข้าไปอ่า เดี๋ยวเอาฝาลงมา อ่า ลอง
อ้าว
จิ้มเข็มไปที่มือนะครับผม
นี่นะครับเวลาเวลาใส่นะครับ ใส่อย่างนี้ครับอ้าว นี่นะครับ เวลาจิ้มเราก็จิ้มอย่างนี้นะครับ นี่เอียงไปทางข้าง เสียบไปทางข้างนี่ครับค่อยๆเสียบนะครับ เดี๋ยวมันจะดัง อ้าว
ตอนนี้ นะครับ หกห้าสองนะครับผมนะฮะชัดเจนนะครับ
หกห้าสาม
นะฮะ หกห้าสองนะครับผม
อ่า
ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค นะชัดเจนนะครับผมสำหรับสายสี่ไฮโลไฮเทคไม่มีคำว่าเสียนะฮะ แล้ว สำหรับ ใครเอาไปเล่นแล้วไม่เป็นทำไงครับช่าง
สำหรับใครที่เอาไปเล่นนะครับ ถ้าเล่นไม่เป็น ทางทีมงานจะส่งคลิปวิดีโอไปให้ดูนะครับ ไม่ว่าการเช็คหน้าเสือการเล่น มีมืออาชีพสอนให้เต็มที่ครับ ไม่ต้องกลัว ได้อุปกรณ์ไปแล้วเล่นไม่เป็น ช่าง ไฮโลสายสี่รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ